เอกลักษณ์ของทะเลน้อยนะคะ ก็คือดอกบัวนะคะ เราเจอดอกบัวแล้ว ดอกบัวก็จะบานสวยมากนะคะ ตอนเช้าๆ สวยงามมาก โอ้ สวยงามค่ะ Schatz, sehr groß Vogel, schau, da vorne. โอ้ยมีดอกบัว เห็นดอกบัวแล้วแต่ไกล เห็นดอกบัวแล้วนะคะ แต่ไกล เฮ้ย มีนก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  โอ้ บัวเยอะเหมือนกันนะคะ ดอกสวยๆนะคะแถวนี้ ดอกโตๆ ตูมๆ ดอกบึ้มๆนะคะ มาแล้ว ดูนะคะ นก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  วิ่งบนน้ำ วิ่งบนน้ำ เต็มหมดเลยนะคะ <laughs> โอ้ย มีดำน้ำด้วยนะคะ ดำน้ำด้วย เราเห็นดอกสีชมพูเข้มไกลๆแล้วนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ โอ้ สวยงามมาก อันนี้ดอกสีม่วงนะคะ ขาวอมม่วงสวยค่ะ ดูนะคะ นกตัวนั้นนั่งยืน action อยู่นะคะ ว้าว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  สวยจังเลย เนาะ เอามือไปจับได้อย่าเด็ดนะลูก ว้าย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 ตายแล้ว ว้ายมันสวยมากเลยอ่ะ เรามาถึงทะเลน้อยแล้วนะคะ ดอกบัวสวยมากๆนะคะ เขาเรียกบัวอะไรอะพี่ ฮะ บัวแดงนะคะ ทุ่งบัวแดงนะคะ ที่ทะเลน้อย
บัวแดงอย่างน้อย เวลาดูมันมากับเวลาดูมันพอดูบ้าน
ว้าว เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ขนาดไม่เยอะนะคะ แต่ว่า
เวลามันมา
นี่ขนาดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าบัวแดงเต็มทะเลน้อยเลยค่ะ สวยงามมาก Schatz, sehr groß Vogel, schau, da vorne. บัวแดงนะคะ บัวแดง Da vorne so viele white Vogel. Weiß.
อุ๊ยข้างหน้าเรามีนกนะคะ แล้วก็ดอกบัวก็เต็ม ทะเลน้อยเลย สวยงามมาก พี่จอดตรงนี้ดิตา ชัด นกค่ะนกอู้ เขาบอกว่ามาดูนกนะคะ พามาดูนกนะคะ แถวนี้ มาเฉพาะลำเราลำเดียวด้วย ถ้าโชคดีก็ได้เจอนะคะ โอ้บรรยากาศสวยงามมาก อา
ใช่ลงด้วยเหรอ
อา อืม เขาเรียกป่าอะไรนะพี่
ปลาทำไมเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าเสม็ดนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยงามมากๆ มีแต่ต้นเสม็ดนะคะ ป่าเสม็ดทั้งนั้นเลย ดูนะคะ เนี่ย เพื่อนฉันล้อมตรงเนี้ยแล้ว
<laughs> ว่าแต่นี้
สวยมากค่ะ
ป่าเสม็ดนะคะ เราล่องเรือเลยทะเลน้อยมา ผ่านสระบัวมานะคะ แล้วก็เข้าป่าเสม็ด เราไปเจอนกน้ำกันแล้วค่ะ ข้างหน้าเรานกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอ้ โอ้ โอ้นกเยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยๆด้วย อ้าย เดินกันเหมือนไก่เลยนะคะ เดินแบบไม่กลัวคนเลยนะคะ ดูนกกระยางตัวนี้นะคะ โอ้โฮ Amazing Thailand จริงๆเลยค่ะ อยู่กันเป็นฝูงเลยนะคะ แบบเป็นร้อยๆตัวเลยนะคะ อ๋อ ฝั่งนู้นนะคะ สุดขอบเลยนะคะ เป็นป่าเสม็ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราอยู่ฝั่ง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นครศรีธรรมราช อำเภอชะอวดนะคะ ติด3จังหวัดใช่ไหมพี่ ยา นี่คือการกลับเรือนะคะ ขับกลับเรือ โอ้ยสวยมากๆเลยเจ้าค่ะ และอุตส่าห์ทิ้งพลาสติกเหล่านะ
คือแกงส้มครับ กินแล้วเมื่อวานกินแกงส้มแล้ว
กินแกงส้มมา2 วันแล้ว กับสตอผัดกุ้ง
ใช่
ดูนะคะ อุทยานนกน้ำนะคะ ใช่ไหมพี่เขาเรียกอุทยานนกน้ำใช่ไหม
นกน้ำทะเลน้อยครับ
นกน้ำนะคะ ทะเลน้อย เป็นหมื่นๆตัวเลยนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ แบบว่าที่สุดของที่สุดเลย ตอนนี้เรากำลังกลับเรือกลับนะคะ กำลังกลับเรือครับ เสร็จแล้วนะคะ กลับรถเสร็จแล้ว กลับเรือเสร็จแล้ว ไปได้ น้อง ซ้ายมือ ซ้ายมือ